ท่านประธานของเราจากน้ำหนักร้อยกว่าโล นะครับ แต่ก่อนนี้เนี่ยอายุแค่ ไม่เท่าไหร่ครับ แต่บุคลิกของท่านแก่งักเลย โอเคไหมแต่หลังจากที่ทานกาแฟ Sapp ของเราไปครับ จนถึงปัจจุบันตอนนี้อายุปาเข้าไปตั้ง ถ้าเกิดถามท่านอะ ประมาณ สามสิบสี่ ถามท่านทุกทีก็ สามสิบสี่ แต่ในความเป็นจริงประมาณ หกสิบสาม หกสิบสาม นะครับ หนุ่มขึ้นไหม
หนุ่มขึ้น
นี่กินตั้งแต่แก่ยันหนุ่มอะ โอเคไหมกินตั้งแต่แก่ยันหนุ่มอะโอเค อ่ะดูท่านต่อไปครับ อันนี้ครับก็เป็นสมาชิกของบริษัทเรา ก่อนทานหลังทาน ก่อนกับหลังอันไหนสวยกว่า
หลัง
หลังสวยกว่านะ คนนี้ครับ ชุดที่ใส่ถ่ายรูปเนี้ยเป็นชุดที่พับเก็บเตรียมบริจาคแล้ว แต่หลังจากที่มาทานกาแฟ Sapp ของเราครับทำให้หุ่นเนี่ยมันกระชับมัน firm ขึ้น สามารถที่จะเอาชุดเก่าเนี้ยกลับมาเล่าใหม่ได้ ก็เลยมาโพสต์เอาไว้ว่าชุดเก่าเราใส่ได้จากวันนั้นที่แน่นทั้งหมด เห็นไหมมันนึกภาพออกเลยนะว่าจากวันนั้นที่แน่นทั้งหมดคงน่าจะเหมือนบ๊ะจ่างอะ
ห่วงยางเยอะ
นึกออกไหมคือผู้หญิงจะไม่เหมือนผู้ชายนะ ผู้ชายพอเวลาลงพุงลงพุงมันก็ออกมาเป็นก้อนเฉยๆแต่ของผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีใส่ไอ้นู่นใส่ไอ้นี่ใช่ไหมพอใส่ชุดแน่นๆเข้าไปปุ๊บมันก็เป็นป้องๆเหมือนกับข้าวต้มมัดเหมือนกับบ๊ะจ่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาก็ confirm มาด้วยตัวเองว่ากาแฟที่ไม่ใช่กาแฟ แปลว่ามันมากกว่ากาแฟ เพราะมีสาร ที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเยอะ อันนี้ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัท Sapp ครับ คุณพีทนะครับ ก็กินตั้งแต่ ตอนอ้วน จนตอนนี้หุ่นเพรียวเลย โอเคไหมนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นผลลัพธ์จากผู้ใช้จริง เป็นผลลัพธ์จากผู้ใช้จริง แล้วหลาย ๆ คนที่เข้ามาทานกาแฟที่บริษัทก็ดี หรือซื้อกลับไปทานที่บ้านก็ดี ก็จะมีเคสที่ประทับใจกับผลิตภัณฑ์กาแฟนี้เยอะแยะมากมาย เมื่อวานนี้ที่เพชรบุรีครับพี่ซอย พี่ซอยเป็นคนที่มีอาการวิงเวียนศีรษะเวลาขึ้นรถ จะเป็นคนที่เมารถตลอด วิธีการป้องกันก็คือพอขึ้นรถปุ๊บ รีบหลับก่อน ก่อนรถจะออกจะได้ไม่เมารถ อ่าแต่หลังจากมาทานกาแฟ Sapp ไปครับ นอกจากไม่เมารถแล้วทำให้อาการปวดไมเกรนดีขึ้นอ่าความดันที่เคย มีดีขึ้นอ่าอันนี้มาเป็นผลพลอยได้ถึงบอกว่ากาแฟ Sapp ของเราเป็นกาแฟที่ดีต่อสุขภาพนะครับจ่ายเงินทั้งทีเอากาแฟที่ดีเข้าสู่ร่างกายดีกว่านะครับตัวต่อไป